เยเมนจมเรือสินค้าอิสราเอลอ่าวเอเดน ผนึกโคลอมเบียตั้งกองทัพโลก ปลดปล่อยปาเลสไตน์ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก กองทัพเยเมน ได้ประกาศเมื่อเช้าวันพุธนะคะ ว่าเขาใช้ขีปนาวุธร่อน โจมตีเรือสินค้าในอ่าวเอเดน ซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังอิสราเอล ตอนต้นของวันวันนี้รายงานไปเรื่องโจมตีอิสราเอลนะคะเมื่อวาน แล้วก็มีข่าวว่าเรือสินค้าลำหนึ่งโดนโจมตีที่อ่าวเอเดน วันนี้ยืนยันแล้วค่ะ เช้าวันนี้เอง เยเมนยืนยันว่าเยเมนเป็นคนลงมือพลจัตวายยาซารีหนุ่มหมวกแดงนะคะคนเก่าโฆษกแห่งกองทัพเยเมน ให้สัมภาษณ์แถลงเมื่อเช้าวันพุธนี้ บอกว่าเราได้โจมตีเรือไมเนอร์วาแกรชอ่าวเอเดนด้วยขีปนาวุธร่อน เนื่องจากบริษัทเจ้าของเรือยืนกรานว่าจะผ่านเข้าสู่ท่าเรือของอิสราเอลให้ได้ก็เลยโดนโจมตี เยเมนถือว่าการดื้อดึงนี้ต้องการทำลายการปิดล้อมทางทะเลของเยเมนต่ออิสราเอลก็โดนสิคะโดนโจมตีร่อแร่เลยกำลังจะจมกองทัพเรือของกองทัพเยเมนดำเนินการทางทหารกำหนดเป้าหมายที่เรือไมเนอร์วาแกรชเพราะเจ้าของเรือละเมิดข้อห้ามมีการเตือนแล้วไม่ฟัง กำหนดเป้าหมายกลางอ่าวเอเดนเลยที่จริงอ่าวเอเดนห่างจากชายฝั่งแล้วก็ท่าเรือเอเดนของเยเมนไปไม่ไกลนะคะยืนยันจะไปให้ได้จะทะลุบับอัลมันเดบให้ได้ก็เลยโดนโจมตีเพราะเขาเตือนแล้วซารีกล่าวในแถลงการว่าปฏิบัติการกำหนดเป้าหมายนั้นดำเนินการด้วยขีปนาวุธร่อนการโจมตีครั้งนี้พุ่งใส่เรือโดยตรงเกิดเพลิงไหม้และเรือกำลังจม มีโซเชียลมีเดียนะคะทางของฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนี่ยเอาภาพที่ไปช่วยลูกเรือมาเผยแพร่นั่นก็คือยืนยันว่ามีการโจมตีจริงและวันนี้ ทางเยเมนน้อมรับเป็นผู้ลงมือเยเมนยังคงชี้แจงว่าปฏิบัติการนี้ดำเนินการเพื่อสนับสนุนประชาชนชาวปาเลสไตน์ผู้ถูกกดขี่ตลอดทั้งมุจาฮิดินหรือนักรบต่อต้านซึ่งเป็นที่รักของพวกเขาตอบโต้การก่ออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์และสร้างความอดอยากโดยอิสราเอลต่อประชาชนในฉนวนกาซาและสนับสนุนการปิดล้อมทางทะเลต่ออิสราเอลในทะเลแดงและทะเลอาหรับต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งคือ โดนไปแล้วมาอีกก็จะโดนอีก ซารีย้ำว่ากองทัพเยเมนห้ามการเดินเรือของอิสราเอลและเครือข่ายในทะเลแดง ทะเลอาหรับ ไม่ว่าจะผ่านช่องแคบบับอัลมาเดบมาทางไหนก็ตาม รวมทั้งอ่าวเอเดนด้วย เตือนบริษัทและเรือทั้งหมดหลายครั้งและล่าสุดก็เตือนอีก ผลที่ตามมาจากการละเมิดข้อห้ามที่เยเมนประกาศไว้ก่อนหน้านี้ ก็ต้องรับผิดชอบเอง นั่นคือเตือนแล้วเตือนอีก ครั้งนี้ก็ส่งเสียงเตือนไปด้วย แต่ยืนยันจะฝ่าข้ามไป เพราะมั่นใจว่ามีกองเรือยุโรป คุ้มกัน ผลก็คือจบค่ะ ฮือฮาที่สุดตอนนี้ต้องยกให้เรื่องที่ เยเมนชื่นชมประธานาธิบดีเปโตร แห่งโคลัมเบีย ที่บอกว่าเรียกร้องให้ประเทศต่างๆจัดตั้งกองทัพนานาชาติเพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์ อันนี้เยเมนประกาศชัดเจนค่ะ ชื่นชมและสนับสนุน พร้อมร่วมจัดตั้งกองทัพโลกร่วมมือกันปลดปล่อยปาเลสไตน์ในทันที ประธานาธิบดีเปโตรนะคะ ตอบรับผ่านโพสต์ในช่องทาง X หรือ Twitter ส่วนตัวของเขาว่าขอขอบคุณและชื่นชมยกย่องความกล้าหาญของเยเมน และก็ตอนนี้เมื่อสิงห์เหนือพบสิงห์ใต้จะว่าอย่างนั้นก็ได้หรือไม่ได้ก็คือนักรบฝั่งอเมริกาใต้เจอกับนักรบอาหรับ มันจะเป็นไปได้แค่ไหนสำหรับกองกำลังนานาชาติข้ามโลก งานนี้ต้องลุ้นค่ะ ว่ากองทัพนักรบช่วยกาซาที่แตะมือกันข้ามโลกเนี้ยจะออกมาในรูปแบบใด เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาในงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493